สบายดีพี่น้องบัสกุสคอนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะมาเด้อมื้อนี้สาวบนสิแกงหน่อไม้พี่น้องค่ะทางไกลและทางไกลมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องแกงหม้อใหญ่ๆเลยพี่น้องค่ะ ใส่น้ำยานางเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็ได้ หน่อไม้นี่สาวบนต้มสุกแล้วเนาะพี่น้องค่ะต้มจืดแล้วเนาะพี่น้อง ใส่น้ำสาวบนซื้อตุกใหญ่เลยเด้อพี่น้องค่ะน้ำใบย่านางพี่น้องค่ะ ตุกใหญ่เลยยี่สิบบาทพี่น้องค่ะเปิดแก๊สพี่น้อง ว้าวพี่น้องค่ะ ใส่เบิดเลยใส่น้ำเลยยังได้สดน้ำหลายๆพี่น้องค่ะ ตุกน้อยสิบบาทตุกใหญ่สามบาทพี่น้องเอาตุกใหญ่ไปเลยจังคุ้มเนาะจังได้หลายๆเลยพี่น้องค่ะ แกงได้หม้อใหญ่ๆไปเลยพี่น้องค่ะ อือหือพี่น้องค่ะ แต่ว่าสะบนสิบ่ใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องค่ะ บ่ได้มากข้าวเบื่อไว้ก็เลยบ่มีข้าวเบื่อใส่เนาะพี่น้องค่ะแกงแบบธรรมดานี่ล่ะ ใส่ผักอันแนวสุกยากลงไปเลยพี่น้องค่ะก็คือ มักอื้อพี่น้องค่ะ โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเสียงดัง สะบนซุ่มซ่ามหน่อยจังน้อยเนาะพี่น้องค่ะขอโทษหลายๆเด้อถ้าเฮ็ดเสียงดังพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดหูหนูพี่น้องค่ะ ใส่ไปเลยหม้อใหญ่ๆเลย แต่ว่าเพิ่น แนวสุกยากใส่ลงไปก่อนเลยพี่น้องค่ะ กระบวนเฮ็ดตอนน้อยเพิ่นก็สิสุกเร็วอยู่ดอกเนาะมักอึหั่นพี่น้องค่ะ เฮ็ด เฮ็ดตอนใหญ่ก็สินานสุกเด้เฮ็ดซอยตอนน้อยๆก็สิสุกเร็วอยู่ดอก ปิดฝาไว้ก่อนเนาะพี่น้องค่ะ อ่ะ ปิดฝาไว้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะผักที่เพิ่นสุกง่ายใส่ทีหลังอย่างเช่นมักบวบพี่น้องค่ะบวบหอมเนาะแล้วก็ผักคะพี่น้องค่ะ เราไปเตรียมลูกโดดกันดีกว่าพี่น้องค่ะก่อนที่มักอือกับเห็ดสิก่อนมักอือกับเห็ดสิสุกเนาะจะได้ใส่ลูกโดดลงไปนำ ขอไปเตรียมลูกโดดก่อนนะคะทุกท่านค่ะ มาพี่น้องค่ะใส่มักบวบลงไปเลยเนาะพี่น้องค่ะ